หน่วยปฏิบัติการพิเศษหญิง 2 หน่วยในชื่อเรียก Amphibious Overlord Flower และ Female Falcon Commandos จากกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน กองทัพเรือและตำรวจติดอาวุธ ร่วมกันฝึกลาดตระเวนในมณฑลกวางตุ้ง โดยจำลองสถานการณ์การช่วยเหลือตัวประกัน หน่วยทหารหญิงเคลื่อนพลฝ่าสายฝนโดยเรือคายัก
虽然在雨中身体会被淋湿，但是在雨中渗透，
สมาชิกของหน่วย Female Falcon Commandos บอกว่า
能够掩盖我们发出的一些微小的声音，
แม้ว่าจะเปียกแต่การเดินทัพท่ามกลางสายฝนช่วยกลบเสียงต่างๆได้และทำให้ภารกิจบรรลุเป้าหมาย
这样就能更好的完成作战任务。
หลังจากขึ้นฝั่ง หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนตัดสินใจใช้การเดินเท้าเข้าไปในป่าทึบ มีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีตามสถานการณ์ เมื่อเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมาย ทหารหญิงแต่ละนายได้เข้าประจำการเพื่อหาข้อมูลเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจ พอตกกลางคืน หน่วยทหารได้รับคำสั่งให้เริ่มปฏิบัติการ ทั้งสองหน่วยจึงเข้าจู่โจมพื้นที่เป้าหมาย และช่วยเหลือตัวประกันได้สำเร็จ
我们针对两支女子特战队的
หัวหน้าชุดปฏิบัติการลาดตระเวนครั้งนี้กล่าวว่า
形象、
การฝึกซ้อมพิเศษของกองกำลังหญิงสำเร็จลุล่วงจากความแข็งแกร่งของกำลังพล
作战理念，以实战为指引导向，积极探索联合行动的方法路径，
การฝึกครั้งนี้ยังช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ
有效提升女队员的作战能力。
ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษหญิงต่อไป